ขออนุญาตค่ะผอ
เชิญค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเรื่องเอ่อที่เราจะจ้างติดตามประเมินผลของกองไปถึงไหนแล้วคะ
เรียบร้อยดีครับผอ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประกาศประกวดราคา Pre-bidding ค่ะ ให้ผู้รับจ้างมายื่นข้อเสนอในระบบ พี จี พี ค่ะ
ค่ะถ้ามีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ได้นะคะ
ได้ครับ
ค่ะผอ
ขออนุญาตค่ะผอมีแขกมาพบค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญด้านในเลย
เอาสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองปีค่ะมาได้ยังไงคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ผอแต่ว่าวันนี้ดิฉันกับคุณพี่ก็เออผ่านมานะคะ ก็เลยแบบว่าแวะมาทักทายตามภาษาคนคุ้นเคย
จ้ะ สบายดีเนาะ
สบายดีค่ะ
แต่เหมือนคุณพ่อจะไม่ค่อยสบายนะคะ จ้ะเชิญค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
ได้ข่าวมาค่ะว่าคุณพี่เหมือนจะมีเปิดจัดจ้างใช่ไหมคะประเมินผลของกอง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันที่โต๊ะประชุมดีกว่าไหมคะจะได้คุยกันรายละเอียดกันมากกว่านี้เนาะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะก็วันเนี้ยค่ะก็ตั้งใจจะมาดูว่าแบบว่าประกงประกาศอะไรพวกเนี้ยติดไว้เรียบร้อยแล้วหรือยัง
ถ้าน้องหญิงหกจีสนใจคุณพ่อคุณแม่ก็ไปแจ้งข่าวน้องหญิงได้เลยนะคะให้น้องหญิงไปไปยื่นซองเสนอตามระบบได้เลยนะคะทางเราจะประกาศ
หรือยัง
ในระบบ จี พี เร็วๆนี้ค่ะคุณแม่
โอเคเลยค่ะก็มาถึงแล้วเนาะก็เป็นเออเรื่องดีเรื่องมงคลนะคะดิฉันก็เลยบอกว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากคุณพี่ผอ
ค่ะ
อุ๊ย ซอง ต้องใส่เงินมายัดใต้โต๊ะเราแน่ๆเลย ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วด้วยสิ ต้องไปผ่อนบ้านผ่อนรถ ไม่ เราจะให้ความโลภมาครอบงำไม่ได้
นี่มันอะไรกันคะเห็นดิฉันจะจ้างติดตามประเมินผลของกองคุณคิดจะเอาเงินใส่ซองมายัดใต้โต๊ะเหรอเงินเดือนข้าราชการถึงมันจะไม่ทำให้ฉันรวยแต่มันก็เป็นเงินภาษีของประชาชนดิฉันต้องทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นไม่ใช่มาหักหลังเขาแล้วทำให้ตัวเองสุขสบาย
คุณผอใจเย็นก่อนค่ะนี่มันซองผ้าป่าค่ะ
ขอโทษค่ะคุณแม่น้องหญิงยังไงคะแล้วเราจะไปทำบุญกันที่ไหนคะเนี่ย
ไปนะคะตอนนี้รับสมัครคนรับ